บ่
ปูกัน
ฮะ
ได้อยู่
ปูอยู่ไส
เอาอยู่พุ่น
ปูอยู่ไสมันกัดมีแต่ปูหนีบ
อ๋อเออมันหนีบ
โอ้ย
เฮ้ย
ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่กุสุคนครับ FC หลังคนติดตามทุกท่านด้วยนะครับผม มื้อนี้ผมหนุ่มอีสานบ้านดอนครับพามาชมบรรยากาศนะครับผม เมื่อคืนนี้พายุเข้าครับ ประมาณ ช่วง ตี 3นี่นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกบักแฮงเลย นะครับผม มาครับข้างหลังน้ำนี่ท่วมเลยครับผมมื้อนี้ผมก็เลยมาเบิ่งลูกอ๊อดครับ บ่รู้ว่าสิรอดบ่รอดนะครับผม บรรยากาศนะครับผม น้ำ ยังเยอะเลยนะครับผม พายุมาปัญหาเกิดครับ น้ำท่วม กบก็ออกครับ พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศครับ ครับผม น้ำนี่ท่วมให้หน้าครับเมื่อคืนกบผมออกตรงนั้นเดี๋ยวมื้อแลงผมจะมาไต่เอาพวกแม่พันธุ์อีกอยู่นะครับ มันออกอีกหลายเลยนะครับผม บรรยากาศ น้ำท่วมมาแล้วครับ
น้ำท่วมครับน้ำท่วม
มาใส่นอน
กดปู
มันปูได้วะ
กดปูมา
ฮะ
ได้
ได้ปะ
ปูกัน
ฮะ
ได้อยู่
ปูอยู่ไส
เอาอยู่พุ่น
ปูอยู่ไสมันกัดมีแต่ปูหนีบ
อ๋อเออมันหนีบ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ครับ น้ำท่วมครับ บ่รู้ว่าจักสิเป็นจังไดล่ะครับผม ว่าผม สิบ่ได้เริ่มศูนย์ใหม่บ่ครับเริ่มนับศูนย์หนึ่งใหม่บ่เบิ่งหั่น แต่ไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศ หายกระปูนู่นนะ หาปู ลูกสาวมันไปหาปูครับ ลูกสาวหาปู มันแรงฝนตกอีกคักๆครับนี่ ยังครึมๆอยู่เลยนะครับท้องฟ้ายังครึมเลย ครับน้ำท่วมเดี๋ยวมื้อแลงผมจะมาหาจับกบตรงนี้นะครับผม เป็นกบผมเองนะครับ มันออกเมื่อคืนนี้นะครับผม เป็นกบแม่พันธุ์พร้อมนะครับมันออกผมคาดว่าสิบ่ไปไกลดอกสิอยู่แถวๆนี้ละ นะครับผม บรรยากาศกัน พายุเข้าครับ เมื่อคืนว่าสิมาแห้งกว่านี้นะครับผมฝนตกหนักเลยนะครับผมเมื่อคืนนี้ นะครับเพิ่งจะเช้าวัง เที่ยงนี่แหละครับผมช่วงเช้าก็ตกอีกนะครับ มาหลายเลยน้ำ น้ำท่วมทุ่งเลย บรรยากาศดีครับคืนนี้เพาะลูกกบแน่นอนครับ ครับผม เดี๋ยวเตรียมพื้นที่เพาะลูกกบกันครับผมนี่แหละผมจะเพาะอยู่บ่อนี่แหละครับ บ่อต่อเพื่อ บ่อนี่นะครับเพื่อบ่อนี้กับ บ่อนี้มันนอกน้ำนะครับ มื้ออื่นมาแล้วครับพอสิรู้ผลนะครับว่าสินอกน้ำบ่นอกน้ำนะครับผม น้ำท่วมมาเลย โอ้ย นะ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานกันครับว่ามันสินอกน้ำบ่นอกน้ำนะครับ ฝนตก เดี๋ยว มาลองตักเบิ่งครับ ลูกอ๊อดผมเป็นยังไง เดี๋ยวทดสอบดูครับ จะรอดหรือไม่รอดนะครับ โอ้โหน้ำอย่างลึกเลย อ๋อยังมีอยู่ครับผม ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ดีนะครับผม เดี๋ยวมาปล่อยไปนี่ ต้องรอเบิ่งอีกมือสองมือนะครับผมก็จะรู้ว่ามันจะนอกน้ำบ่นอกน้ำนะครับ ต้องรอเบิ่งนะครับ ที่มองด้วยคร่าวๆอะ เห็นลูกอ๊อดอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่ ย้อนแสงครับแสงย้อนแล้วถ่ายไปเห็นนะครับ อยู่นั่นใบกล้วย ถ่ายไปเห็นนะครับผม เดี๋ยวจังใดก็ค่อยติดตามผลงานกันต่อไปนะครับผม บรรยากาศ จะเป็นจังใด น้ำท่วมชาวเหนือช่วยเหลือเร็วไว ครับผม มองไม่เห็นเลยครับผม เดี๋ยวผมติดตามตอนต่อไปครับ บ่อหัวแล้วครับ นี่ น้ำล้นออกจนหัวแล้วครับ โอ้ย ตอนนี้ก็ถ่ายยังไม่เห็นครับ เพราะว่าน้ำมัน หลายแล้วก็ ลูกอ๊อดเขาก็หลบอยู่ด้านล่างนะครับ สองบ่อนี้นะครับบ่ออยู่บ้านก็บ่มีปัญหานะครับผม เนี่ย ปัญหานี้ก็ยังอยู่หลายอยู่ ครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงาน ขุดอีปูกัน หนูมาเก็บปูเลยคะ เดี๋ยวพ่อดูสิมีปูไหม ไหน มีปูไหม
ไว้
<laughs> ได้ปูไหม
พี่อัน
หนูทำอะไรตรงนี้น่ะ
ได้ปูตัวเดียวนึง
ฮะ
พี่นุ้ยได้ปูตัวเดียวเราได้คู่นึง
อุ้ย
โอ้ยไปเบิ่งรถ
เงินเมื่อวาน ตีลังกาด้วยวัน
ฮะ
ตีลังกาด้วย
อุ้ยสีก็เป็ด อีดู
ใส่เกือบอ่ะ
โอ้โห ปูเว้ยหนึ่งคู่เลย